สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณหงัดด้วยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผม
เราพบกับเราสองคนเป็นประจำนะครับในรายการ
อ่า ซุปตาร์ มหาเฮงนะครับ
ใช่แล้วนะครับ ก็จะเป็น
กับวันพุธแบบนี้อืม
เออนะก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของฮวงจุ้ยหลักฮวงจุ้ยต่างๆนะครับรวมไปถึงเรื่องราวของดวงชะตาราศีด้วย
ครับ อืม แล้วก็ความบันเทิงนี่
และ นี่แหละครับที่เราเตรียมมาให้คุณผู้ชมได้ชมครบรถฮะมีทุกอย่าง
ครับผม อืม มีทั้งแบบศิลปินหน้าเก่าหน้าใหม่
ครับ ครับ
อ่าลูกทุ่งเพื่อชีวิต
เออ ครับ
สตริงก็มีนี่ฝรั่งก็ยังมีนะฮะ
หลากหลาย
Yes.
มันแก้วมีไหม
ไม่มี
ไม่มีนะครับ
มีแต่ฝรั่งนะจิ้มน้ำจิ้มนี่อร่อยเชียว
ครับผม อร่อยเยอะทุยไม่ใช่ฝรั่งอย่างนั้นไอ้บ้าหมายถึงว่าชาวต่างชาติใช่ไหม
ครับ ใช่ ชื่ออะไรนะ เจมส์นะ
เออใช่
เจมส์อ่า
เจม เขาพูดไทยไม่ได้
พูดได้ครับ
ครับพูดอังกฤษก็ไม่ได้ครับ
ครับ
คุยกันไม่รู้เรื่องแหละครับ
อ่ะนะฮะวันนี้อืม
อ่ะแต่วันนี้เนี่ยนะครับจะเป็นใครนะเนี่ยนะฮะมันก็รู้สึก
เขามาสองคน
กระชุ่มกระชวยเอามาสองคน
ครับ
อ้าวแล้วเขามานั่ง
อยู่ในแต่อยู่ในคนเดียว
เฮ้ยเป็นเล่นนะคุณ
จริง
มาสองคนทำไมคุณเตรียมก็เตรียมเก้าอี้ตัวเดียวเนี่ยมัน
เดี๋ยวเขามีร่างทรงอยู่ไหน อ่ะต้อนรับเลยดีกว่านะฮะน้องสองภัสสรคร
ไอ้บ้า ครับผม ครัับ
บ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญจ้า
เลิกกันไปเลยดีกว่า
นะฮะตั้งแต่ฉันเดินขึ้นมา
ครับผม เดินอ้อมไกลแสดงว่าเป็นอ้อมใหญ่นะฮะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับไม่มีใครอยากจะพบกับผมเลยครับสวัสดีครับ
อ๋อ ครับ โอ้อยู่ไกลอ้อมน้อยไหมฮะอ้อมใหญ่นี่
ปล่อยให้มันผ่านไป เฉียดเฉียดกัน
อ๋อ
เข้าใจไหมที่พี่เล่นไปเมื่อกี้เข้าใจไหมเข้าใจพี่
คะ
ไอ้หนูหนูไม่สนใจหนูไม่สนใจนะ
ไหม ครับผม
ต้องถามว่าอยากให้หนูเข้าใจไหมคะ
เออ
ก็อยากอยู่จ้ะ
อ๋อโอเคเข้าใจค่ะ
อ่าสองภัสสรนะ
เออ
ค่ะ
ฮะอืม
คุ้นชื่อนะครับแต่ว่าบางคนอาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตา
เรื่องไงดี
ค่ะ
อืม
ไปทำหน้าใหม่ปะเนี่ย
ค่ะเอาไม่ได้ทำค่ะไม่มีเงิน
ครับผมชัดเจนฮะชัดเจนมากครับ
เออ
คือคือคือถ้ามีเงินอาจจะมีหน้าใหม่ๆมาแบบนี้อาจจะ
สองอืม กับ
อ๋อ
สวยขึ้นอะไรอย่างงี้ค่ะแต่เงินน้อยนะคะก็ใช้สายประหยัด
อืม
ถ้ามีเงินสิ่งแรกที่หนูอยากทำหนูอยากทำอะไร
หนูก็ยังไม่ได้คิดไว้เหมือนกันค่ะ
พอละ
หนูก็จริงๆก็พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี
นี
อ๋อดี
Okay.
่
อ่ะดีอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวแม่เสียใจไงฉันให้มาแล้วยังไม่พอใจอีก
เออ เอ
นั่น
Yes.
เออ
อนะ ขนขนตานี่ของปลอมมา
อ่ะ
ป้อมค่ะป้อมค่ะ
อ๋อ
นี่ก็ยุ่งกับเขาจริง
ช่วยค่ะช่วยนิดนึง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 
เห็นไหมสองมาสอนเราชื่อสองไง
ครับ เอาเห
ค่ะ
เออมีร่างทรง
รอ
มีร่างทรงค่ะ
ไม่เกี่ยวมั้งผมว่าอาจจะเป็นลูกคนที่สองอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ค่ะใช่
เออเห็นไหม
แสดงว่าเอ่อคนแรกชื่อหนึ่ง
ลูกคนที่สอง
เธอได้ชื่อหนึ่ง
คนแรกก็ไม่ได้ชื่อหนึ่งค่ะ
อ้าว
อ้าว
หนูก็ไม่เข้าใจคนตั้ง
เอออ่ะพี่พี่พี่คนแรกชื่ออะไรครับ
<laughs> พี่ชื่อพี่เจี๊ยบค่ะเป็นพี่
พี่เจี๊ยบผู้หญิงเหมือน
เออ
สาวใช่ค่ะ
กัน แล้วเราก็เป็นคนที่สองชื่อสอง
เออ
ใช่ค่ะ
แล้วที่บ้านมีพี่น้องกี่คนนะครับ
สองคนค่ะ
สองคนเท่านั้นเองโอ้ลูกสาวทั้งคู่เลย
อืม น้องคน เออ
ค่ะ
ดีพี่พี่เป็นนักร้องด้วยไหม
อืม
อ๋อไม่ใช่ค่ะไม่ใช่นัก
ไม่ใช่
อืม
ร้องค่ะ
ครับ
ชอบ
นะครับ
ผม
ฟังค่ะแต่ไม่ชอบร้องเพราะว่าเธอบอกว่าร้องแล้วเพี้ยนค่ะ
หรอ
อ๋อ
สงสารคนฟัง
อืม เออ
ไม่เอา
แล้วพื้นเพของเรานี่เป็นคนจังหวัดอะไรครั
เออแต่
<laughs> อ่าเป็นคนจังหวัดชัยภูมิค่ะ
บ
Okay.
ชัยภูมิโอดอก
ชัยภูมิ
ค่ะ
กระเจียวนี่ไง
อืม แล้วก็เจียว
ใช่ใช่อำเภอเทพสถิตเลยค่ะ
ใช่ไหม
อ่ะพูดถึงอ่าที่มาที่ไปหน่อยละกันนะ
เออ ครับ
ค่ะ
เราเข้ามาวงการลูกทุ่งนี่ตอนไหนฮะตอน
ค่ะ
อย่าบอกตอนเช้านะครับ
อายุเท่าไหร่
เข้าตอนเช้าค่ะ
ช่วงช่วง
ออก
อะไรอย่างเงี้ย
ช่วงเอ่อช่วง
ตอนเย็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เออ
ช่วงอายุเท่าไหร่ฮะ
เออ
ตอนอายุถ้าพูดถึงว่าเริ่มทำเพลงชุดแรกจริงๆตอนนั้น
จำได้ไหม อืม กับ
เพิ่งจบม หก เองนะคะ
หัวใจ
โอ้
อายุสิบ
ออดออดนี่ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะสิบแปดตอนนั้นสิบแปดค่ะอายุสิบแปด
โอ้นี่ยาวนานกี่ปีแล้วครับเนี่ยจนปัจจุบันโอ้นับ
อืม
ประมาณห้าห้าปี
พอไหมล่ะ พอไหมล่ะให้ยืม
ห้าห้า ขอมือมืออาจจะไม่พอนะคะ
ครับโอ
ห้าปี้แล้วนะครับ
ค่ะห้าปีประมาณห้าปี
แล้วก้าวแรกในการเข้าสู่วงการนักร้องลูกทุ่งเนี่ยเรามายังไงครับ
อืม
ค่ะก็มีน้าค่ะ
อืม
มีนะ
น้าน้าของหนูเองเป็นน้าแท้ๆ
อืม
อืม
ก็
ครับ
เห็นแววว่าเออเด็กคนนี้เนี่ยตอนนั้นก็คือก่อนหน้านี้คือน้าไม่เคยฟังหนูร้องเพลงเลยด้วยความ
ครับ
อืม
ที่ว่าเป็นญาติกันแต่ว่าอยู่อยู่คนละจังหวัดอะค่ะ
อืม อ๋อ
ครับ
อ่าแล้วก็มีอยู่งานงานหนึ่งหนูก็ไปร่วมงานแล้วก็เขามีงานแล้วมีเวทีเครื่องเสียงมีแดนเซอร์อะไรเงี้ย
ครับอืม
อ๋อ
เออไปขอเขาร้องเฉยๆเนี่ยค่ะ
เออ <laughs> ขอ
ไปขอเลย
จ้าหนู
เลยเออ
แล้วเราคิดยังไงอะไรดล
หนูอยากร้อง
เออเออ
ใจให้เราไปขอฮะเราถึงได้มั่นเบ้าขนาดนั้น
ครับ
อยากสนุกอะค่ะ
เอาอยากสนุกคือ
คนชอบสนุกสนาน
อ๋อคือชั่วโมงนั้นคือแบบไม่ได้กะเอาร้องเพราะอะไรกะว่าเอาสนุกสนาน
แล้วแล้ว
ใช่
อะไรอย่างงี้อ๋อ
เขาให้ร้องไหม
ให้ร้องค่ะเขาก็ใจดีเขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเออดี
เออ มันเป็นงานอะไรฮะ
เออเออ
ก็เป็นงานทำบุญเหมือนบุญร้อยวันอะไรอย่างเงี้ย
โอ
อ๋อ
ค่ะ ใช
้
่
แล้วพอขึ้นไปร้องเราเอาตอนนั้นเอาเพลงอะไรร้องครับจำได้ไหม
เอาตอนนั้นเนี่ย จำได้ว่าร้องเพลงช้า
อืม
อืม
ค่ะร้องเพลงช้าของพี่รัชนกศรีโลพันธ์
อื
ครับ
ม
ค่ะชื่อเพลงอ่ะเขียนฝันไว้ข้างฝาอันนี้ชอบมาก
อ๋อเออเออเออ
ค่ะ
อืม
พอร้องไปแล้ว feedback ที่คนฟังได้ได้ยินได้ฟังเขาว่าไงมั่ง
ค่ะก็หลังจากวันนั้นไปเขาก็จะไปถามที่บ้านว่า
อืม
อ่าร้านเจ้าบอนันคือร้อง
อ๋อ
เออ
เพลงมวนแท้
อ๋อ
เออ
เอาคุณแปลแปล
ค่ะ
ร้านคุณเหรือนั่นทำไมร้องเพลงสนุกแท้
แปล อ๋อ
เออ
ครับผม
โอ้ดีค่ะดีมีคนแปล
เออดีดีดี
เกือบไม่ทัน
เออ
ไม่ต้องอ่านซับไตเติลข้างล่างนะฮะ
ครับ
นี่เรามีล่ามมาเลยนะฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
เออเออพอไปถามปุ๊บก็เลยบอกว่าอ๋อหลาน
อ่าใช่ก็หลังจากนั้นก็จะมี
คุณอาก็บอกหลานเรา
อืม
คนพูดถึงพูดถึงมาเรื่อยๆส่วนตัว
อืมอืม
อ๋อ
น้าเองเนี่ยก็เออเว้ย
เห็นวันนั้นเลย
มันกล้าแสดงออกคือหนึ่งคือ
เออ
อืม
กล้าเดินไปขอขึ้นร้องแหละอะอย่าง
อ่
เออ
หนึ่ง
าใช่
ได้ไหมคะ
เป็นจุดเริ่มต้นเลยใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นปีหนึ่ง
อืม
ครับ
นะคะน้าถึงได้แบบติดต่อกลับมาทางแม่ว่าเอออยากพาหลานลองมา test เสียงดู
อืม
อืม
ว่าเออถ้าจะทำอัลบั้มเนี่ยจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็หลังจากนั้นมาตอนนั้นเรียนม
อืม
หก อยู่ก็ได้
ครับ
ครับ
เริ่มทำเพลงชุดแรก
อื
นี่
นะคะก็ได้ทำเริ่มก็ทั้งปีจะบอกว่าวันศุกร์เลิกเรียน
ม ครับ
นั่งรถทัวร์ลงมาหมอชิดเนี่ยค่ะ
อื
ก็
อืม
ม
มาทำเพลงเสาร์อาทิตย์แล้วก็
นั่งจากไหนนั่งจากชัยภูมิ
ใช่ค่ะ
โอ้
โอ้คือเรียนหนังสืออยู่นั่นไงบ้านอยู่นั่น
นั่งจากที่บ้าน
โอ้โ
ด้วยไง
ใช่ใช่ค่ะก็
ห
อืม
นั่งนั่งรถทัวร์จากเทพสถิตอะค่ะเข้ามา
ครับ อืม
ครับ
หมอชิด
อืม
น้าก็ไปรอรับที่ที่หมอชิดแล้วก็กลับบ้านแล้วก็มาถึง
อืม
ช่วงของวันเสาร์
ครับ
ครับ
ก็เนี่ยค่ะ
อยู่ในห้องอัด
ซ้อมเพลงร้องเพลงอยู่ในห้องอัด
อืม
อืม
วันอาทิตย์ตอนเย็น
ครับ
อืม
ก็นั่งรถทัวร์กลับบ้านวันจันทร์ก็เรียน
อ๋อ
โอ
โอ้โห้ ถือว่า
เนี่ยค่ะ
ขยันเนาะ
เป็นเออทรหดชีวิตนะแต่เราก็รักเราก็ชอบใช่ไหมเราก็เลย
อืม ฮะ
ใช่ค่ะ
แบบสนุกกับมัน
ใช
หลังจากนั้นก็เลย่ได้เพลงออกมาเป็นเพลงแรกซิงเกิลแรกก็คือหัวใจออดออดใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะก็อยู่ในอัลบั้มกระเป๋าแดงแรงใจนะอันตอนนั้นคือเราเริ่ม
อ๋อ ครับ
อืม
ทำเอ่อเต็มอัลบั้มแต่ว่าแต่ว่าเราไม่ได้ถ่าย
เป็นอัลบั้มเลยอืม
เอ็ม วี
ครับ
นะคะแล้วก็หลังจากนั้นมาเนี่ยเราก็ได้เริ่มทำมาเรื่อยๆ
อ๋อ ครับ
นะคะก็ทำเป็นซิงเกิลมาจน
อืม
เอ่อปีที่แล้วเนี่ยมันก็จะมีผ่านมามีเอ่อถ้วยรองน้ำตาต้องบอกว่าถ้วยรองน้ำตาเนี่ยได้รับ
อืม ช่วยรองน้ำตา
ครับ
feedback กลับมาค่อนข้างดีนะคะ
อืม
เราก็เอ้ยคนแบบ
อืม
ครับ
ชอบ
เออ
ชอบอะไรเงี้
เออ
อืม
ยค่ะ ยอดวิวใน YouTube ที่ลง เอ็ม วี ไปเอ้ยมันขึ้นเอ้ยดีใจค่ะ
เออ
เราเข้าเองวันหนึ่งกี่รอบ
หนูไม่ค่อยได้เข้าจะบอกว่า
<laughs>
เน็ตไม่ดีไง
อ๋อเนี่ยไม่
เน็ตไม่ดีไม่งั้นน่าจะหืมปังปังปัง
อ๋ออันนี้คือคือแฟนแฟนเพลงล้วนล้วนว่างั้นเออ
เออ
ใช่ใช่คือจริงๆหนูอยากลองทำดูเหมือนกันนะมันจะขึ้นจริงเปล่า
เออเออ เออ
เอาจริงหนูไม่มีปัญญา
เออ <laughs>
ครับ อ่ะ
ค่ะ
พยายามพยายามนะเออ
หลังจากได้ถ้วยรองน้ำตาแล้วก็มีซิงเกิลไหนตามมาอีกฮะ
ก็มียิ่งรักเท่าใดยิ่งเสียใจเท่านั้นค่ะ
อืม
แล้วก็อันนี้เป็นเพลงช้ามา
อืม
เพลงช้าเออ
หมดเลยแล้วก็มาเปลี่ยนเนี่ยค่ะ
ครับ
มาเป็นอ๋อยังไม่เปลี่ยนตอนนี้ก็มาหักดิบหัวใจอีก
ยังไม่เปลี่ยน อืม
อ่าหักดิบหัวใจเมื่อปีที่แล้ว
อืม
แล้วก็ตอนนี้ล่าสุดเลยค่ะที่จะอยากจะแนะนำเลยก็
ครับ
อืม
อืม
เป็นจังหวะสนุกสนุก
อ
อืม
นะคะชื่อเพลงว่าโสดนะ
ืม
รู้ยัง
ไม่รู้
อ๋อหลังจาก
อะ
ไม่รู้ไม่รู้
ที่เรา
ไม่รู้เหรอคะ
เออ
หลัง
เออ
หลังจากที่เราร้องเพลงช้ามาเราอยากเปลี่ยนแนวบ้างอย่างเงี้ย
เออ ฉีกบ้างอะไรบ้าง
ใช่ใช่อยากเปลี่ยน
อืม
เออ
แนวฉีกแนวบ้างเอ้ยช้ามาตลอดอกหักมาไม่เคยสมหวังเลย
อืม
รอบนี้ก็โสดนะ รู้ยังเออ
แล้ว
เออ
ประกาศไปเลย
เราประกาศไปเลยนะ
ใช่
แล้วพูดถึงความเป็น ความเขาเรียกว่าแรงบันดาลใจของเรานิดนึงก่อนดีกว่า
อืมศิลปินต้นแบบอืม
เออนั่นนี่อยากรู้เหมือนกันคือคือฟังจากเพลงของน้องแล้วเนี่ยเดาไม่ออกจริง
ไอดอลเรา ครับ เออ
เพลงของแม่พึ่งพุ่มพวง
เอาเป็นลูกทุ่งแท้ๆไป
อื
อ่าใช่ค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่
ม
อืม
แล้วเวลาเราประกวดเนี่ยเราก็จะเป็นเพลงแนวนั้นเออเราก็ชอบก็คือชอบ
อืม
แนวนั้นด้วยแล้วหมอลำ
อืม
ครับ
เองถามว่าชอบไหมนี่ก็ชอบเพราะว่าจังหวะหมอลำมันจะโจ๊ะโจ๊ะไงคะ
อืม
เออมันเร้าใจ
มันจะสนุกสนุกใช่มันเร้าใจค่ะแต่ว่าถ้า
อืม
อืม
พูดถึงว่าเวลาไปประกวดหรือชื่นชอบอะไรแบบสุดๆก็จะมีเนี่ยค่ะมีแม่พึ่งแล้วก็เพลงที่แบบว่า ชอบมากคือสยามเมืองยิ้ม
อ๋อ
อ๋อนี่นี่
ใช่ใช่มันบอก
ครับ
มันเป็นบ่งบอกถึงเอกลักษณ์เนาะ
ตัวตนของความเป็นไทยของเราด้วย
แล้วเราเคยเอาไปประกวดไหมเพลงนี้
ใช่เคยค่ะเคยเคยเคยค่ะเคย
เคยไปประกวดด้วยอ๋อครับผม
อืม อ่ะแล้วพูดถึงเรื่องของแฟนเพลงบ้างนะครับตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดถึงแฟนเพลง
ทำไมอ่ะ
เวลาหมดแล้ว
เฮ้ยพูดเรื่องนี้ไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวช่วงหน้าเออเบรกตรงนี้ก่อนนะฮะเบรกตรงนี้ก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าพบกับสองวันสอนต่อครับ
ช่วงหน้าเหรอ อ่าได้ได้ได้ ครับเดี๋ยวกลับมาครับ
อ่ะกลับเข้ามาครับ
ครับยังอยู่ด้วยกันนะครับในช่วงของรายการซุปตาร์มหาเฮงนะครับยังคงอยู่กับผมเอเลี่ยนด้วยนะครับ
ฮะ ครับผมเดอะหงัดครับ
ครับ
สองค่ะ
เอ้ย
อ่า
เฮ้ยนี่มันสี่แล้วนะไม่ใช่สองนะสอง
สองคนนะคะสอง
<laughs>
อ๋อ
คนล่างซ้ายล่างขวา
อ่าครับผม
โอเคอ่ะ
นี่
พูดถึงเรื่องราวของแฟนเพลงบ้างเมื่อสักครู่ติดค้างกันไว้
อ่ะ ครับ เออตั้งแต่อัลบั้มชุดแรกๆมา
ค่ะ
เออ
ค่ะ
เออการตอบรับของแฟนเพลงเป็นยังไงบ้าง
แฟนเพลงเรายังเหนียวแน่นอยู่ไหม
ก็ต้องบอกว่า
อืม
จะเหนียวแน่นหรือไม่เหนียวแน่นรู้แค่ว่าเพิ่มขึ้น
อื
อ๋อครับ
เรื่อยๆค่ะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็
ม
อืมอืม
สังเกตได้จากคือหนูนอกเหนือจากเป็นนักร้องด้วยแล้วเนี่ย
ครับ
ครับ
ก็จะเป็นคุณครูด้วย
เออ
แล้วมันก็จะได้เหมือนกับแฟนเพลงที่เป็น
อ๋อ
เอ
เด็กๆอ่า
อ๋อ
อ
เด็กๆเพราะเขา
เพื่อนเพื่อนนักเรียนน้องๆที่เรียนโรงเรียนเดียวกัน
ใช่ใช่เขาก็
เออ
อ๋อ
จะแบบพ พอเขารู้เฮ้ยมีคุณครูเป็นนักร้องเขาก็จะไปกระจายข่าวบอกบอก
อ๋ออ๋อบอกพ่อ
อ๋อเดี๋ยวนะ
ญาติพี่น้องบอกพ่อบอกแม่เขาก็จะพูดต่อๆกันมาอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเหมือนกับ
บอกแม่อย่างนี้เหรอ เออ เออ อืม
นี่คืออาชีพหลักของคุณคือคุณครูเหรอฮะ
มีแฟนเพลง ใช่ค่ะ
คุณเป็นแม่พิมพ์ของชาติเหรอฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเป็นเป็นเป็นนักร้องก่อนหรือเป็นครูก่อน
ถูกต้องค่ะ
เออ
เอาเป็นนักร้องก่อนค่ะ
เป็นนักร้องก่อน
เออเออ
ใช่
อืม
แล้วอะไรเป็นยากกว่ากัน
ค่ะ
นักร้องกับครูเนี่ยอะไรยากกว่ากันเออ
<laughs>
หนูว่าเป็นครู
จริงไหม
ใช่ความคนเป็น
อ๋อ
เออ
ครูจะต้องมีจรรยาบรรณในการเป็นครู
นี่
เอ
นะคะ
สอนวิชาอะไรฮะ
อ
สอนภาษาไทย
โอ
ภาษาไทยโ
ค่ะ
้นี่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 ถือว่าเหมาะกันนะร้องก็ร้องเพลงลูกทุ่งสอนก็สอนภาษาไทยเพราะว่า
อ้ <laughs> ครับ อืม อ่า
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยภาษาไทยกับความเป็นลูกทุ่งเนี่ยมันจะกลืนกันมันจะ
ครับ
อ่ามา
อยู่แบบ
งั้น
มามาพร้อมๆกันมาด้วย
ใกล้ชิดกัน
เอองั้นการออกเสียงนี่เราก็ต้อง
กัน
ให้ชัดเจนให้ถูก
ชัดเจน
ใช่ค่ะ
ต้องเนาะ
อื
ใช่
รอเรือรอลิงนะ
ม ครับ
รอเรือเป็นรอเรือลอลิงเป็นลอลิง
นี่
โอ้นี่นี่มันต้องชัดเจนแบบนี้
เด็กๆก็ชอบแซวชอบ
อ๋ออ๋อ
อ่า
แซวว่าเวลาคุณครูสอนอ่ะนักเรียนเวลาพูดหนูต้องพูดรอเรือให้ชัดนะ
ครับ
อ่
อ่า
คะลอลิงหนูก็ต้องพูดลอลิง
า
เออ
ให้ชัดเวลาเจอเขาก็จะแซวรอเรือเป็นรอเรือล
ครับ
อืม
อลิงเป็นลอ
ฮะ
อ๋
ลิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบ
เอา
อ
แซวชอบแซว
แล้วแล้วร้องเพลงนี่ใครเป็นคนสอนเราหรือว่าเราอ่าฟังแล้วร้องเองเลย
อ่าเริ่มตั้งแต่เด็กเนี่ยคือฟังแล้วพยายามร้องให้เหมือนต้นฉบับมากที่สุดอันนี้คือ
อืม
อ๋อ
อืม
พื้นฐานเลยนะคะเด็ก
อืม
ครับ
ต่างจังหวัดที่แบบเอ้ยฉันไม่มีเงินเรียนพ่อแม่
ครับ
เออ
ไม่ได้แบบร่ำรวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อืม
ต้องไปร้องในโอ่งเหมือนแม่ผึ้งไหม
เออหนูมีทุกที่อะค่ะ
เหรอ
หนูมีในโอ่งมีในห้องน้ำหนูไป
<laughs>
เออ
ครับโอ้น่ะ
เลี้ยงหนูไปเลี้ยงวัวเลี้ยง
อะไร
กระบือแล้ว
เออ
ต่ออะไร
กันอ่ะกระบือที่บ้านคือ
โอ้
เออเออเออ
หนูตอนเด็กๆหนูอยู่แบบนั้นไงคะ
อยู่ทุ่งนาอะไรอย่าง
อ่า
ใช่ค่ะหนูก็ร้องไปไม่สนใจค่ะใครทำ
งี้
โอ
อะไรได้ยินไม่ได้ยินหนูก็ไม่สนใจหนูก็ร้องไป
้
เออ
ค่ะหนูก็ร้อง
เออ
เออก็ดูมีความสุขดีนะ
ไป
ครับผม
ใช่ใช่
อ่ะมาพูดถึงเรื่องราวของอัลบั้มนี้ล่าสุดกันบ้างนะครับกับเพลงที่บอกกันบอกกล่าวกันไปเมื่อสักครู่นี้
เพลงบ้างอืม
ค่ะ
โสดนะรู้ยัง
ชื่อเพลงว่าอะไรนะอืม
ใช่ค่ะโสดนะรู้ยัง
อืม
เป็นเป็นยังไงฮะประมาณไหน
ค่ะ
อืม
ก็เป็นเพลงที่จังหวะแบบสนุกสนุกแล้วก็เนื้อหาของเพลงก็เอ่อทำนองที่บอกว่า
อืม
เหมือนกับ
ครับ
มีแฟนแล้วเหมือนโสดอ่ะ
อ๋อ
อืม
เข้าใจอารมณ์แบบเลิกแล้วแบบโสดโสดแล้วฉันไม่เสียใจอ่ะ
คือเลิกเลิกกับแฟนอะไรอย่างงี้ อ๋อ
เออประกาศเลยหาใหม่ดีกว่าโสดนะ
เออ
อ๋อ
รู้ยังนี
นี
อ๋อประมาณ
่
่
นี้แต่ก็น้ำตาตกลึกๆอยู่ข้างในอย่างเงี้ย
<laughs> น้ำตา
ไม่หรอกสลัดความเขาเรียกว่าความเสียใจทิ้งไป
ใช
เออ
นี่ไงแล้วเปิดรับ
่
ถือว่าเศร้าเศร้ามาหลายเพลงแล้วเนาะ
สิ่งใหม่ๆอะไรอย่างงี้
ใช่เศร้ามาหลายเพลงแล้วค่ะเพลงนี้เราก็
ตั้งแต่ทำมา หลังจาก
อืม
เลยเปลี่ยนนิดนึง
อ่าอัลบั้มชุดแรกๆอ่าแล้วแล้วมานี่เป็นซิงเกิลหรือว่าเป็นอัลบั้ม
เป็นซิงเกิลค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นซิงเกิลหมด
ซิงเกิล
ใช่ค่ะ
อ่ะแต่ชุดแรกไอ้หัวใจร้อนนี่คือเป็นอัลบั้มก่อน
อืม
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นมาเป็นซิงเกิล
อืม
ใช่
ห่างกันไหมปีหนึ่งสองปี
ก็ส่วนมากเป็นปีหนึ่ง
ปีหนึ่งซิงเกิลหนึ่ง
อืม
ใช่ค่ะก็จะประมาณนี้
โอ้
อ๋อแล้วเรื่องราวของเพลงนะครับใครเป็นคนที่ดูแลเรื่องเพลงให้กับเรา
ค่ะ อ่าก็จะมีน้าค่ะคือ
อืม
อืม
คุณน้าเนี่ยจะเป็นทั้งผู้จัดการ
ครับ
ครับ
เป็นคนขับรถ
อืม
อ๋อ
เป็นคุณพ่อเป็นคุณแม่
เออ
เอ้ย
เออ
เป็นโปรดิวเซอร์
เฮ้ย
ครับ
แล้วเป็นเจ้าหนี้
อ่ะ
<laughs> โอเป็นครบเลยนะ
เป็นเจ้านี่เหรอครับ
ค่ะคือคือน้าเขา
คือดูแลรับผิดชอบชีวิต
เออ
ดูแล
ทุก
ของเราเลย
ใช่
อย่าง
แหละ
ใช่ใช่
อะเนาะเออ
เออ
เพราะว่าแม่บอกเลยว่าถ้าน้าจะพาหลานมาทำเพลงมาทำอะไรตั้งแต่เริ่ม
เออ
อืม
ต้นที่เข้ามาน้าต้องเป็นคนดูแล
ครับ
อ๋
ให้
อืม
น้าอะไร
อ
ดูแลไว้เราอะไรอย่างงี้อ๋อ
เงี้ยใช่ใช่ ค่ะ
แล้วตอนนี้เราถือว่าเราประสบความสำเร็จยัง
อ๋อ
สำหรับหนูเองหนูว่าประสบความสำเร็จกับการที่เราทำหนึ่งคือเรามีสองหน้าที่
อืม ครับ
ครับ
นะคะหนึ่งเป็นคุณครูสองเป็นนักร้องแล้วมันมาด้วยกันได้มาถึงขนาดนี้หนูว่ามันประสบความสำเร็จแล้วก็ถือว่าเป็นกำไร
อืม เออ
อืม
ชีวิตของเราด้วย
แล้วมันก็ไม่กระทบเหรอเวลาเฮ้ยไปร้องเพลงดึกๆแล้วต้องไปเอ่อเรียนต้องไปสอนเออต้องไปสอนหนังสือ
ไปสอนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อไม่ค่ะคือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยงานหนูจะส่วนใหญ่ถ้าเป็นช่วงวันธรรมดาที่เราต้องมาโรงเรียนเราก็จะรับงานที่อยู่ปริมณฑลนะคะ
อ๋อ อ่า ครับ
อ
อ๋อเราเรา
อ่า
ืม
แวก
ใช่ใช่
เราแวกที่ทำงานใกล้บ้านเรา
ใช่ค่ะแต่ถ้าเป็นเสาร์
ครับ
อืม
อาทิตย์เราก็รับไกลๆได้
อ๋อ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะก็จะไม่กระทบใช่ค่ะ
ก็ไม่กระทบกันเออ
ครับผมอ่าพูดถึง
ก็อืม
เอ็มวี เพลงโสดรู้ยังนี่ทำยังครับเนี่ย
อ่ะโสดนะรู้ยังเนี่ยต้องบอกว่าใหม่ล่าสุดจริงๆยัง
อืม
ครับ
ไม่ได้ทำ เอ็ม วีเลยแล้วก็มาที่นี่ที่แรก
อ่า
โอ
โอ
เลย้ค่ะ
้ แต่ทางวิทยุ
มีน่ากลับแล้วยังร้อนๆอยู่เลยนะฮะ
ทางวิทยุนี่คือได้ฟังแล้วใช่ไหมฮะ
ยังสดๆอยู่เลย
ใช่ค่ะ
อ๋อวิทยุเออคือเพลงจะเปิดไปก่อนไงเ
ใ
ครับ
ออดูกระแสก่อน
ช่
อืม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 ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ที่สร้างความ
อืม
คึกคักสนุกสนานแล้วก็ทำให้เรารู้นะฮะว่าการที่จะมาเป็นนักร้องเนี่ยนะครับหลายคนก็มีทางเดินหลายทาง
ครับ อืม
มันก็เป็นอีกหนึ่งทางเหมือนกันนี่คือความอดทนตั้งแต่เด็กๆนะครับว่าโอ้โหนะอยู่ต่างจังหวัด
ครับอืม ครับ อืม
นั่งรถทัวร์มาเสาร์อาทิตย์นะครับ
ดันด้นมาเผื่อจะได้เป็นนักร้องไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะ
เออแทนที่จะแบบว่าเสาร์อาทิตย์เอาเวลาไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนๆคนอื่นนี่ก็นั่งรถมากรุงเทพมาทำเพลงแบบเต็มที่นะ
ครับ เออ เออเส้นทางศิลปินค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะแต่ก็วันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วล่ะนะฮะอ่าวันนี้เราคงได้ฟังอ่าเพลงเพลงไหนฮะเพลงหักดิบ
อืม ใช่ฮะ ครับ
อ่าเป็น
หัวใจ
เอ็ม วี หักดิบหัวใจค่ะ
เออเป็นชุดกับชุดก่อนๆ
อืมชุดเก่าก่อน
ใช่
ชุดก่อน
แล้วกัน
ค่ะก็ก่อนที่จะเป็นโสดนะรู้ยังก็มีหักดิบหัวใจค่ะ
เนาะ อืม
เออได้
อ่ะเดี๋ยวสุดท้ายแล้วให้ฝากอัลบั้มให้ฝากซิงเกิลเพลงนี้แล้วกันครับ
อ่าใช่ กับคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่เลยฮะ
ค่ะก็ขอฝากท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะกับซิงเกิลล่าสุดตอนนี้ของน้องสองนะคะกับเพลงโสดนะรู้ยังนะคะก็ขอฝากไว้ด้วยก็ดาวน์โหลดได้นะคะที่ดอกจันหนึ่งสองสามนะคะรหัสศิลปินแปดศูนย์สามศูนย์นะคะดอกจันหนึ่งสองสามแปดศูนย์สามศูนย์แล้วก็โทรออกอย่าไปซื้อหวยนะคะ
อืม ครับ ฮะ ครับ นี่ ครับ อ่า
เออไม่ได้นะฮะแต่ถ้าซื้อแล้วเดี๋ยวนี้ใบละแปดสิบบาทเท่านั้นนะฮะ
ครับผมถ้าเกินนั้นโดนแน่โดนจับนะครับ
ครับผม อ่าก็ครบถ้วนกันนะครับสำหรับน้องสองนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยทีเดียวนะครับ
อ่า ฮะ ครับผมขอบคุณ
ค่ะ
ที่มาพูดคุยกับเรานะครับ
มากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าก็ฝากเธอไว้ด้วยแล้วกันนะฮะโสด
ขอบคุณค่ะ
ครับ
นะรู้ยังนะฮะ
ครับ
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากสอง ภัสสรเดี๋ยววันนี้เราไปชม เอ็ม วีเพลงหักดิบหัวใจก่อนให้หายคิดถึงก่อนเนาะ
อืม ครับ ใช่ครับ
ครับชม เอ็ม วี เสร็จก็พบกันช่วงต่อไปอาจารย์ธนากรกับคุณ Rocky รอตอบคำถามอยู่ครับ
รออยู่นะครับ
เมื่อรู้ว่าเราไปกันไม่ได้ อย่าฝืนคบกันไปให้เสียเวลา คนรักแอบยักยอกใจ อยู่ไปยิ่งมีปัญหาเบื่อน้ำตาที่มันล้นออกจนท่วมใจ สัญญาหัวใจจะไม่ทิ้งกัน หมดแล้วความสำคัญเมื่อเธอเปลี่ยนไป ยุติทุกการแสดงเสแสร้งทำเป็นห่วงใยเชิญหาคนใหม่ ตามที่ใจของเธอต้องการ ทำดีกับคนหลายใจ ทำไปมันก็เท่านั้นเมื่อไม่รักกัน จะทนเจ็บไปทำไม หักดิบหัวใจ ลากันไปเลยดีกว่า ทุกหยดน้ำตา ของฉันฉันเช็ดเองได้ พร้อมรับความเจ็บเสมอ ขาดเธอคงไม่ขาดใจถึงรักแค่ไหน จำต้องตัดใจแยกทาง หอบใจ ที่เต็มไปด้วยบาดแผล หลีกหนีความอ่อนแอที่คอยกั้นทาง พลาดไปก้าวใหม่อีกที ฟ้ามืดยังมีสว่างเคยอยู่ลำพัง คนเดียวก็ไม่เห็นตาย
ของขวัญชิ้นแรก ซื้อมาฝากหมา ดูดีอ่ะ รักษามันไว้ดีนะ
เสื้อเหรอ
อืมคน
ทำดีกับคนหลายใจ ทำไปมันก็เท่านั้นเมื่อไม่รักกัน จะทนเจ็บไปทำไม หักดิบหัวใจ ลากันไปเลยดีกว่า ทุกหยดน้ำตา ของฉันฉันเช็ดเองได้ พร้อมรับความเจ็บเส มอขาดเธอคงไม่ขาดใจถึงรักแค่ไหน จำต้องตัดใจแยกทางอยู่เพียงลำพังไม่มีเธอ คงไม่ถึง
ขอโทษนะ
ตาย